คุณผู้ชมครับพาไปดูอีกหนึ่งคดีดังหลายปีมาแล้วนะครับผ่านมาเกือบ4 ปียกทัพทอล์กเคยสัมภาษณ์สดทางท่านผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติไปแล้วนะครับท่านก็รับปากนะครับว่าคดีจะมีความคืบหน้าผมกำลังพูดถึงคดีของทายาทกระทิงแดงนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกมาเปิดเผยสำนวนสอบในคดีนี้นะครับบอกว่าเป็นคดีที่ชวนปวดหัวมากๆระบุไม่รู้เหมือนกันทำงานมา30 ปีมีด้วยหรือในการฟ้องเรื่องเมาหลังขับครับ พลตำรวจโทศานิตย์มหถาวรนะครับรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยอมรับช้ำใจหนักมากนะครับกับการทำสำนวนคดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาทายาทกระทิงแดงที่ไปขับรถชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐตำรวจสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อเสียชีวิตเมื่อ 3 กันยายนปี 2555 พนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบ ตอนนี้ทำให้บางข้อหาหมดอายุความไปแล้วแล้วก็หลายคดีทั้งหมดมี4คดีนะฮะใกล้จะหมดอายุความก็มีสำนวนมีข้อบกพร่องก็มีนะครับแล้วก็พบว่าไม่มีการแจ้งข้อหาเมาแล้วขับต่อนายวรยุทธ์แต่กลับไปแจ้งข้อหาขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและเมาหลังขับขีดเส้นใต้2เส้นนะฮะ ท่านพลตำรวจโทศานิตย์บอกว่าผมรับราชการมา30 ปี ไม่เคยทำคดีแบบนี้ไม่เคยเห็นคดีแบบนี้นะฮะแต่พนักงานสอบสวนก็อธิบายแย้งนะครับคุณรวิชาคุณผู้ชมบอกว่า ก็เป็นไปได้นะครับว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วตัวคุณวรยุทธ์เองเกิดอาการเครียดก็เลยไปดื่มจนเมา นะฮะเพราะฉะนั้น ตอนนี้นะครับทางพนักงานสอบสวน มีการแจ้งแค่ข้อหาขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับซึ่งต่อมาผู้ต้องหาก็ทำให้ทนายความจำเลยร้องขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุดถึง6ครั้งส่งผลให้คดีมีความล่าช้ามีคำถามจากท่านพลตำรวจโทศานิตย์ก็คือทำไมพนักงานสอบสวนไม่นำเข้าสู่กระบวนการฝากขังเพื่อให้เข้าสู่เงื่อนไขของศาลในการห้ามเดินทางไปต่างประเทศของจำเลยจึงตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการค้าสำนวนหรือไม่ซึ่งต้องทำการสอบสวนข้อเท็จจริงกับพนักงานสอบสวนผู้ทำคดีต่อไปนะครับ
ค่ะขณะที่รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจตรีทรงพลวัฒนชัยก็ยืนยันนะคะว่าตำรวจไม่ได้บกพร่องแต่ข้อหาขับรถเร็วเกินกว่ากำหนดที่กฎหมายกำหนดไว้นั้นหมดอายุความไปแล้วก็เป็นเพียงข้อหาย่อยไม่ส่งผลต่อรูปคดีนะคะเพราะว่าการฟ้องร้องในข้อหาหลักคือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันนี้สั่งฟ้องไปแล้วนะคะขั้นตอนตอนนี้ก็อยู่ที่พนักงานอัยการค่ะซึ่งผู้ต้องหาประกันตัวสู้คดีซึ่งตำรวจก็มีการทำหนังสือรายงานผลการสอบสวนเพิ่มเติมไปถึงพนักงานอัยการเรียบร้อยแล้วและกรณีนัดนำตัวผู้ต้องหาสั่งฟ้องคดีนะคะตำรวจก็มีการนำตัวนายวรยุทธ์เนี่ยไปสั่งฟ้องคดีต่อศาลซึ่งคดีนี้มีอายุความถึง 15 ปีอันนี้เป็นคำของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้เอาไว้นะคะเดี๋ยวเราลองพูดคุยกันในช่วงคุยกับดำรงเพราะว่าคุณดำรงเนี่ยก็เป็นประธานมูลนิธิเมาไม่ขับ นะคะจะมาพูดคุยเรื่องนี้ต่อในช่วงคุยกับดำรง
คือผมก็อยากจะฟังความเห็นของพี่ดำรงเหมือนกันนะฮะว่า คดีแบบเมาหลังขับเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นไหม
มีไหมมันมีไหม
มันเคยมีไหมคำนี้มันไม่เคยมีอยู่ในบัญญัติศัพท์นะ
เออ ใช่